สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ คณะกรรมการการเลือกตั้งก็บอกอยู่แล้วว่าทำงานทำหน้าที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเป็นองค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมา คุณมีหน้าที่ทำงานอยู่ในวาระได้ทั้งหมดตั้ง กี่ปีคะ7 ปีใช่ไหมคะที่คุณอยู่ในวาระเนี่ยแล้วคุณก็ไม่ได้ เพิ่งถูกเลือกตั้งขึ้นมาถูกเลือกตั้งมาตั้งนานแล้ว คุณเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งคุณก็มีหน้าที่ในการที่จะจัดการการเลือกตั้งให้ดำเนินไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม และตัวคุณเองที่เป็นองค์กรอิสระคุณก็มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นอำนาจนิติบัญญัติอำนาจในการบริหารการเลือกตั้งจัดให้มีการเลือกตั้งอย่างถูกต้องยุติธรรมแล้วก็กำหนดเขตการเลือกตั้งอะไรให้เหมาะสม แล้วก็มีอำนาจทั้งนิติบัญญัติอำนาจในการบริหารอำนาจทางตุลาการ คุณเป็นองค์กรอิสระที่มีอำนาจอยู่ในตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำงานเนี่ย คุณที่ควรที่จะเป็นตัวของตัวเองในการทำงานให้กับประเทศชาติตลอดระยะเวลา7 ปีที่คุณทำงานอยู่ตรงนี้ คุณมีหน้าที่ที่จะต้องทำงานให้กับประเทศไทยกินเงินเดือนของไทยเนี่ยคุณจะต้องทำงานเต็มเวลา ตลอดเวลา7 ปีไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำช่วงที่จะมีการเลือกตั้ง คุณควรจะเตรียมตัวให้มีการเลือกตั้งเนี่ยคุณต้องทำมาตลอดทำมาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่มาขยับตัวตอนใกล้ๆจะเลือกตั้งเพราะฉะนั้นการที่จะมีการเลือกตั้งในครั้งนี้ การกำหนดเขตหรืออะไรต่างๆคุณควรจะเตรียมตัวมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่า เพิ่งจะมาทำอะไรช่วงนี้แล้วการแบ่งเขตอะไรต่างๆที่เห็นออกสื่อมาเนี่ย บางหน่วยเลือกตั้งยังมีปัญหาอยู่เลยอ่ะ ทำไมคุณไม่เตรียมตัวการเลือกตั้งมาตั้งนานแล้ว แล้วก็กำหนดเขตอะไรออกมาให้มันชัดเจนประชาชนจะได้ไม่สับสน เวลาคุณทำอะไรกำหนดอะไรมาแต่ละอย่างข้อคิดข้อเสนอของกกต.มักจะทำให้ประชาชนสับสนวุ่นวาย อย่างเช่น ความคิดของคุณที่จะให้คนต่างด้าวมาเลือกตั้งได้ อันนี้มีประเทศไหนในโลกที่เขาทำกันแบบนี้ ทำไมเราไปเอาคนต่างด้าวมาเลือกตั้งในประเทศไทยทำไมเราถึงให้สิทธิ์เขามามีอำนาจเลือกสสเข้าไปในสภาทั้งๆที่เขาไม่ใช่คนไทยเลย เขาเป็นคนต่างด้าวนะคะเขาเข้ามาอยู่เนี่ยเขาจะไม่ให้เขามายึดประเทศไทยเหรอถึงได้ให้เขาอะมามีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้ว คนไทยพุทธล่ะที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอะคนไทยพุทธที่เขามีร่างกายอะไรสมบูรณ์ทุกอย่างอย่างเช่นพระสงฆ์ของเราทำไมคุณไม่กำหนดแก้ข้อกฎหมายตรงนี้ให้เขามามีสิทธิ์เลือกตั้งได้ ทำไมคุณถึงต้องไปเอาคนต่างด้าวคุณไปมีความคิดอย่างเงี้ยคุณไปเอามาจากไหนเป็นความคิดของคุณเองเหรอ คุณไปเอาคนต่างด้าวมาทำไมแล้วคุณเหมือนทำเหมือนโยนหินถามทางน่ะว่าคนไทยเขาจะรู้เรื่องนี้ไหมคนไทยจะมีปฏิกิริยายังไง แล้วในที่สุดอ่ะมันไปได้ไหม แล้วถ้าเกิดคุณให้คนต่างด้าวมาเลือกตั้งเนี่ยประเทศไทยจะวุ่นวายขนาดไหน คุณมีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งคุณก็ต้องทำให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรม